เขาบอกว่า เขาไม่ให้เลี้ยงแมว เป็นร้านค้าไม่ให้เลี้ยง <laughs> เขาก็มาเนาะสู มีคนคอมเมนต์ว่า อย่าเลี้ยงนะ เป็นร้านค้านะ ก็ไม่กล้า ก็บ่กล้าเอาเขาไปปล่อยอีกไงเก่ง เราก็รับตามสภาพที่เขามาไง แม่จะบอกเลยว่า ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะเราก็เลี้ยงตามอัตภาพเขา เขาบ่ได้โจมเขาขึ้นมาไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ปล่อยเขาไปอย่างเงี้ย เขาก็ร้อง เขาก็มีความสุขเขา เราอย่า จิตใจไม่บริสุทธิ์น่ะ คุณไม่มีความสุขแล้วค่ะ
เป็นแม่ชีด้วยเนาะ
จ้า อันนี้ไง นี่ไง เขาก็รักเราแล้ว เขาก็อยู่ของเขา เขาว่าเป็นร้านค้าไม่ต้องเลี้ยงขนเยอะ ซั่นว่า จ้ะ ถ้าคุณจะคิดแบบนั้น คุณเลี้ยงอะไรไม่ได้หรอกค่ะ คุณทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ คุณโหดเกินไปนะคะ จิตใจของคุณน่ะ จะโหดมากนะคะ คุณไม่มีความรักให้กับทุกสิ่ง คุณรักตัวเองมากกว่า แต่เราก็ต้องให้ความรัก แบบว่าเขาบ่มีหม่องอาศัยนะ ถ้าเขามีเราก็ว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เขามาเขาก็รักเราเนี่ย เห็นไหม เขารักเรา เขาอ้อนเรา ครับ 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 เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 กินยัง กินยัง กินมัมมัมบ่ลูก ครับ ครับ
กินอะไร กินนมเหรอ
นมไง ก็ต้องเอานมให้เขากิน ซื้อนมแพะมาให้ เขาเรียกมัมมัม
เออ นี่ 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 เออ
ครับ ครับ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ผัดข้าวให้เพิ่นก่อน เพิ่นอยากกินนมแล้ว อยากกินนมแล้ว น้ำมันเยอะไหมเนี่ย ปลาหมึก กุ้งนะคะ
ทะเลนะ
ทะเลก็ใส่หมูเหมือนเดิมนั่นแหละ มันขาดหมูไม่ได้ ก็สวย โอ้ย ลูกนี่ บักลายหิวข้าวมันไปกินข้าวมา ไปกินข้าวของ กาแฟ บักลายหิวติลูก เขาบอกว่า กะความเป็นเล่นๆล่ะแต่ว่าเขาว่าแม่ค้าคนนี้แนะนำไม่ได้ อย่ามาแนะนำฉันหรอกค่ะไม่ต้องมาแนะนำค่ะแนะนำฉันก็ไม่ทำตามหรอกค่ะ ถ้าฉันจะเดินตามคนน่ะฉันไม่มาถึงจุดนี้หรอกค่ะ เราไม่เดินตามคนนะคะ เราก็ไปของเราค่ะ อย่ามาแนะนำให้เสียเวลานะคะ ไม่ต้องมาแนะนำฉัน ฉันอยู่ของฉันได้ ที่คลิปเพราะวานเขาไม่ให้แตะข้าวอะไรอย่างเงี้ยมีคนคอมเมนต์ เสียใจค่ะไม่ต้องมาแนะนำฉันค่ะ เอาอีกแล้ว เยอะมากช่วงเนี้ย เสียงไลฟ์เสียง อัน นี้เยอะแยะเลยเกรงแต่แม่จะไปตอบเขาช่วง ที่แม่พักผ่อนไง ช่วงนี้ไม่ได้หรอกแม่ยุ่งไรแม่อยู่คนเดียวด้วยอย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็สวย กว่าจะไปผ่อนแก๊สกว่าจะไปยกกระทะยังไม่ละค่ะไม่เอาค่ะ ทำแบบนี้ก็ขายไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้ยจะฝ่าวจ้า กำลังยากอยู่จ้า
เขาไม่รู้หรอกไม่ได้รับสายเลย
กำลังยากอยู่จ้า ลูกน้องช่วงนี้ลูกน้อง เขากำลังเริ่ม
อืม
สอบถามเพราะว่าเขา
มันใกล้ถึงแล้วเนาะ
ใช่เขากิ้มเขา ขอวีซ่าไง
อืม
อย่างนี้ก็ผ่านแล้ว น้ำโชค มาลาสงสัยยังลูก เสร็จแล้วนะคะ วันนี้แตงไม่ได้ซอยเลย แล้วแต่เหตุการณ์จ้ะ ไปเก็บเห็ดบ่เพชรมื้อนี้ ได้บ่
ได้จักโลกว่านี่
โอ้ ก็ยังดีอยู่เด้ล่ะเนาะ เขาก็ว่าเห็ดผึ้งหวานเกิดแล้ว บ้านเกิดติ
บ่รู้คือกัน
เธอไปบ้านเฮานี่ติ
ไปส่งปัง
จ้า